สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นสูตร สองตัวล่างนะครับ สูตรนี้หลักสิบหลักสิบนี้เป็นสูตร จากงวดที่แล้วนะครับที่เข้ามา ทั้งหมดจะหกงวดผิดงวดหนึ่งนะครับสำหรับหลักสิบ แต่หลักหน่วยนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาสี่งวดนะครับหลักหน่วย เพราะว่าเราคิดเอาใหม่นะครับเพราะว่าหลักหน่วยที่จับคู่กับสูตรนี้ ปรากฏว่าไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะหลักสิบ เราก็เอาหลักสิบมาแล้วก็มา คิดสูตรหลักหน่วยใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู สามงวดสี่กับงวดปัจจุบันนะครับจากงวดวันที่หนึ่งธันวา หลักสิบตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะมี สองตำแหน่งครับใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ หลักหน่วยใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ดูตามเส้นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม หลักสิบใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง คือเลขสอง สองมาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองบวกศูนย์ ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก ได้สาม สี่ หกหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง หนึ่งมาบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม หลักหน่วยได้สองกับสาม ผลรางวัลของงวดถัดมา สิบหกธันวาออกสาม ห้า หก ห้า หก สี่ข้างล่างออกหก สอง หลักสิบคือเลขหกหลักหน่วยคือเลขสอง งวดต่อมาเลยครับ หลักสิบใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม ได้ศูนย์ หนึ่ง สามหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสองได้หนึ่งกับสองหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมาสามสิบธันวาออก เจ็ดสามห้า แปดหกเจ็ดข้างล่างออกศูนย์สอง หลักสิบคือเลขศูนย์ หลักหน่วยคือเลขสอง งวดต่อมาครับ หลักสิบใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง คือเลขสาม สามมาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก ได้สามสี่หกหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก หลักสิบได้สามสี่หกหลักหน่วยได้ห้ากับหก ผลรางวัล ของงวดถัดมา สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับออก หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าข้างล่างออกหกห้า หลักสิบคือเลขหก หลักหน่วยคือเลขห้า ทีนี้เรามาดูของงวดปัจจุบันนะครับงวดสิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา หลักสิบใช้ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวก หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ได้สองสามห้า ทวนอีกครั้งนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองถูกแล้วนะครับ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่ง มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปเป็นแปดได้เจ็ดกับแปดหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ หลักสิบ สอง สามห้า หลักหน่วยเจ็ดกับแปด ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ ได้สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปด ตัวที่น่าสนใจนะครับจะเป็นคู่นี้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการ รับชมในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ท่านไป ซื้อไปเสี่ยงในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าจะซื้อจะเสี่ยงก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ได้คิดค้นสูตรใหม่ๆมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ